ถือว่าประเดิมรับทรัพย์ตั้งแต่ต้นปี 68 เลยสำหรับแนวทางสูตรเลขคัดของผม มาดีอย่างต่อเนื่อง จากยอดเงินเหลือติดบัญชีในเว็บ เพียง 194 บาท บวกกำไรไปมากกว่า 4,000 หลังจากที่เคยเกือบถูกหวย 3 ตัวบนมาแล้วหลายงวด ไม่ว่าจะเป็นในงวดวันที่ 1 ธันวาคมกับเลข 873 ต่อด้วย 16 ธันวาคมกับเลข 803 จนในงวดล่าสุด ก็มาถูกเลขโต๊ดอย่างเลข 902 ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจ ในความพยายามคิดสูตรใหม่ขึ้นมา อย่างไรก็ดี ความจริงใจจากแอดมินที่มอบให้สัมผัสได้จากสลิปโพยหวยที่ลงให้ดูชัดๆ เห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้ เห็นแม้กระทั่งวันที่เวลาและราคาจ่าย ซึ่งรางวัลส่วนใหญ่ที่ผ่านมาในปี 67 จะถูกแค่เลขท้าย 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ถ้านับรวมกันแล้วถูกทั้งหมด 12 งวด เป็นสถิติใหม่ของทางช่อง ทำให้ผมปลดหนี้สินจากธนาคารสำเร็จ ทั้งนี้ทุกท่านสามารถย้อนไปดูผลงานได้ในคลิป EP ที่ 74 งวดนั้นถูกหวยใต้ดินทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันถึงในแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 68 กันบ้าง ทางช่องลงแบ่งปันให้ได้รับชมกัน ในวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม ลงให้ดูก่อนวันหวยออกจริงเหมือนเดิม และขอฝากช่วยกันกดติดตามกดถูกใจให้ผมนิดนึงนะครับ สำหรับเลขเด่นในงวดนี้ผมคัดได้เลข 9 ครับ ในมุมมองของผมเลข 9 คือเลขยืนพื้นในปฏิทินหวยที่มีทั้งหมด 24 งวดในแต่ละปี อย่างน้อยต้องมีเลข 9 มาเสมอ มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ ตัวอย่างเช่น สถิติในปี 65 ก็มา 11 งวด ต่อมาในปี 66 ก็มาทั้งข้างบนข้างล่าง 11 งวดเหมือนกัน และล่าสุดในปี 67 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป มาถึง 12 งวด และยิ่งตอกย้ำถึงความเป็นไปได้ที่เลข 9 จะมาในงวดนี้ คือ ช่วงรอยต่อข้ามปีเก่าเข้าสู่เดือนใหม่ มักจะมีเลข 9 มาปรากฏตัวต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นช่วงปลายปี 65 ถึงต้นปี 66 และช่วงปลายปี 66 ถึงต้นปี 67 โดยผมคิดว่าเลข 9 จะมีโอกาสไปต่อสูง ถ้าใครชอบเลข 9 ในชุด 3 ตัวบน ผมแนะนำชุดเลข 5 9 4 5 9 4 ในส่วนชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างต้องเลือกเล่นอย่างชุดเลข 94 98 99 94 98 99 ถัดมาเป็นเลขรองผมคัดได้เลข 5 ครับ จากสถิติ 3 ปีหลังไม่ว่าจะมาทั้งหลักหน่วยหลักสิบ กับลดจำนวนลงจนน่าใจหาย จากสถิติในปี 65 มา 11 งวด ต่อมาในปี 66 ลดเหลือแค่ 8 งวด และซ้ำร้ายกว่าเก่าล่าสุดในปี 67 เดชบุญมาแค่ 2 งวด แล้วอะไรที่ทำให้ผมเลือกเลข 5 มาเป็นเลขรองในงวดนี้ ตามผมมาครับ ข้อสังเกตแรกคือ ผลการออกรางวัลในงวดที่ผ่านมา ตำแหน่งการจัดวางเหมือนกัน แค่ต่างกันที่ตัวเลข อย่างเช่น ในเดือนมกราคมปี 67 2 ตัวบนออก 79 2 ตัวล่างออก 61 และลองดูในงวดปัจจุบันในงวดวันที่ 2 มกราคม 2 ตัวบนออก 09 2 ตัวล่างออก 51 สิ่งที่คล้ายกันคือ การมีเลข 9 กับเลข 1 อยู่ในหลักหน่วย ต่างกันแค่ห้วงเวลาเท่านั้น ประกอบกับลองย้อนไปดูสถิติในปี 64 เลข 5 มามากถึง 13 งวด ใจความสำคัญคือทั้งในปี 64 และในปี 65 เดือนมกราคม ต่างมีเลข 5 อยู่ในหลักสิบ แถมออก 2 ตัวบนเหมือนกัน สันนิษฐานได้ว่าปีนี้เลข 5 น่าจะมีลุ้น ดังนั้นถ้าใครชอบเลข 5 ในชุด 3 ตัวบน ผมแนะนำชุดเลข 3 8 5 3 8 5 ในส่วนชุดเลข 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ต้องเลือกเล่น อย่างชุดเลข 4 5 7 5 8 5 4 5 7 5 8 5 ทั้งนี้พี่ป้าน้าอาท่านใดเลือกชุดเลขได้แล้ว อย่าลืมกลับเลขเล่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ